ท่ามกลางสวรรค์สูงสุดแห่งวิมานอี้หยูเทียน มีเทพเจ้าสูงสุดนามว่าหลิงเป่าเทียนจุน เป็นหนึ่งในตรีมหาวิสุทธิเทพซานชิง มหาเทพหลิงเป่าเทียนจุนนะครับ แปลตรงตัวเลยก็คือหลิงแปลว่าความศักดิ์สิทธิ์ เป่าก็คือดวงแก้วหรือว่าของมีค่า เทียนจุนก็คือมหาเทพหรือว่าเทพสูงสุดนั่นเองนะครับ รวมกันหลิงเป่าเทียนจุนหมายถึงมหาเทพแห่งมณีรัตนะก็คือคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ตามความเชื่อของศาสนาเต๋านะครับ มหาเทพซันชิงนะครับ หรือว่าซันชิงเทียนจุนประกอบด้วย ยี่ชิงหยวนสือเทียนจุน มหาเทพหยวนสือเทียนจุนแห่งหยกพิสุทธิ์ ซ่างชิงหลิงเป่าเทียนจุน มหาเทพบรมศักดิ์สิทธิ์แห่งมณีพิเศษ และก็ไท่ชิงเต้าเต๋อเทียนจุน มหาเทพแห่งมหาพิสุทธิ์ ก็คือองค์ไท่สร้างเหล่าจินเต้าเต๋อเทียนจุนที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับในศาสนาเต๋าถือว่าเป็นเทพที่มีความสำคัญและมีความยิ่งใหญ่ที่สุด และถือว่าเป็นพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธาของผู้นับถือศาสนาเต๋า โดยจะเรียกกันสั้นๆว่าเต๋าคัมภีร์คุรุหรือว่าดวงแก้วสามประการครับ มีการตัดคัมภีร์ไว้สามหมวด เรียกว่าซันต้งเจินจิง ก็คือคัมภีร์ไตรคูหานะครับ ซึ่งก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของคัมภีร์เต้าจ้างนั่นเอง โดยในคัมภีร์เต๋าได้กล่าวไว้ว่าหลิงเป่าจุนได้ตัดคัมภีร์สิบสองบทนะครับ จึงได้ชื่อว่าเป็นต้งเสวียนเจี้ยวจู่ก็คือประมุขแห่งต้งเสวียน เป็นบรมครูแห่งเซียนทั้งหมดในตามความเชื่อศาสนาเต๋านั่นเอง องค์หลิงเป่าเทียนจุนเนี่ยครับยังถือว่าเป็นเทพที่มีหน้าที่ในการควบคุมพลังงานต่างๆนะครับ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมีกล่าวไว้ว่าเต๋าเกิดหนึ่ง หนึ่งเกิดสอง สองเกิดสาม สามกำเนิดสรรพสิ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการกำเนิดของซันชิงก็เหมือนกัน ในความเชื่อศาสนาเต๋าเนี่ยเชื่อว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยยังไม่มีอะไร ยังไม่เกิดจักรวาลขึ้น เมื่อเกิดเต๋าขึ้นมา เต๋าก็ได้แบ่งภาคนะครับ ก็คือเป็นองค์หยวนสือเทียนจุนนั่นแหละ แบ่งภาคเป็นหลิงเป่าเทียนจุน แล้วก็แบ่งภาคเป็นเต้าเต๋อเทียนจุน เมื่อทั้งสามองค์ได้กำเนิดขึ้นมาก็ได้สร้างสรรพสิ่งขึ้นมา เชื่อกันว่านะครับองค์หลิงเป่าเทียนจุนนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งภาคหรือปราณพิสุทธิ์ขององค์หยวนสือเทียนจุน โดยในคัมภีร์เต๋านะครับ มีการกล่าวไว้ว่าท่านได้ลงไปจุติใหม่ ในคัมภีร์หยุนจีชีเชียนและต้งเจินต้าต้งเจินจิง กล่าวว่ามหาเทพหลิงเป่าเทียนจุนคือพลังปราณอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังปราณที่อุบัติขึ้นในสมัยโบราณ ยี่เฉินจือจิงชี่คือปราณแห่งหยกพิสุทธิ์ เป็นพลังปราณที่อุบัติมาจากมหามรรคหรือธรรมวิถี ท่านอุบัติขึ้นในแดนลี่น่ายี่กัว จากครรภ์แห่งพระมารดาสกุลหงส์ตั้งครรภ์นาน สามพันเจ็ดร้อย ปี ก่อนจะประสูติณเขายี่ฉาซานฝูโหลจือเย่ มีชื่อนามว่าชี่ตู้ ฉายาสร้างคายหยวน เมื่อเติบโตแล้วได้บำเพ็ญเพียรที่ใต้ต้นคูซางครบ หนึ่งร้อย วัน มหาเทพหยวนสื่อเทียนจุนได้ประทานคัมภีร์หลิงเป่าต้าเฉิงสือปู้เมี่ยวจิงทั้งสิบม้วน ได้ประทานคัมภีร์ญาณอันกว้างใหญ่แห่งมณีรัตนะทั้งสิบคัมภีร์จากองค์หยวนสื่อเทียนจุน นอกจากนี้นะครับในตามความเชื่อศาสนาเต๋านะครับ องค์มหาเทพหลิงเป่าเทียนจุนเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นเทพที่ประทับอยู่สวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับ ก็คือยี่หยีเทียน เป็นสวรรค์ชั้นที่รองลงมาจากองค์หยวนสื่อเทียนจุน ซึ่งตามความเชื่อศาสนาเต๋าถือว่าสวรรค์ชั้นนี้เป็นสวรรค์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเกิดดับ เป็นสวรรค์ที่เป็นอมตะ เป็นนิรันดร์กาล ดังนั้นนะครับซานชิงจิ้งหรือว่าสวรรค์ทั้งสามพิสุทธิ์นะครับของหยวนสื่อเทียนจุนนะหลิงเป่าเทียนจุนแล้วก็เต้าเต๋อเทียนจุนจึงเป็นสวรรค์ที่เป็นอมตะคงอยู่ตลอดกาลและเป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้บำเพ็ญเต๋าในตามความเชื่อของศาสนาเต๋าด้วย นอกจากนี้นะครับในหลักคัมภีร์ของศาสนาเต๋าต่างๆนะครับ ก็มักจะเห็นว่าองค์หลิงเป่าเทียนจุนนะครับได้ตรัสเทศนาคัมภีร์ต่างๆ สั่งสอนมนุษย์และชาวโลก ได้นำเอาคัมภีร์ต่างๆ มาเผยแพร่ให้กับมนุษย์นะครับ โดยเชื่อกันว่าท่านเนี่ยมีอาวุธวิเศษเป็นคาถายุอี เราจะสังเกตเห็นว่าในตำหนักซานชิงเนี่ยจะมีเทพทั้งสามองค์เนี่ยประทับอยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หมายถึงการเปิดกับปกโปรดมนุษย์ ดังนั้นเนี่ยคาถายุอีเนี่ยในตามความเชื่อของคนจีนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ ความสมปรารถนา แล้วก็อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ แต่ในศาสนาเต๋าเป็นสัญลักษณ์ของการปกโปรดนั่นเอง ในส่วนของความเชื่อของศาสนาเต๋าเนี่ยครับยังเชื่ออีกว่าหลิงเป่าเทียนจุนคือตัวแทนของกฎเกณฑ์ของจักรวาลและกฎของธรรมชาติ ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปฤดูกาลทั้งหลายของสรรพชีวิตล้วนเกิดขึ้นจากองค์หลิงเป่าเทียนจุน หลายคนมักจะมีภาพจำเกี่ยวกับหลิงเป่าเทียนจุนว่าเป็นธงเทียนเจ้าจู่หรือว่าธงเทียนก้าจู้ในหนังห้องศิลป์หรือไม่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของเทพนิยาย หรือว่าเป็นส่วนของตำนานความเชื่อซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักของศาสนาเต๋าแต่อย่างใด เราต้องแยกแยะนะครับว่านิยายกับพงศาวดารหรือว่านิยายกับส่วนของศาสนาเป็นคนละส่วนกัน แล้วเราบูชาหลิงเป่าเทียนจุนเราจะบูชาอย่างไร และขอพรอะไรกับท่านได้บ้างนะครับ ในส่วนของการบูชาหลิงเป่าเทียนจุนเราสามารถถวายบูชาด้วยอาหารเจ เป็นผลไม้ดอกไม้ จริงๆเต๋าเนี่ยมีอู่ก้งมีธูปนะครับ มีน้ำชา มีผลไม้ดอกไม้ตะเกียงห้าอย่างเนี้ยเราถวายท่านก็เพียงพอแล้ว ใครที่มีความไม่ราบรื่นในการศึกษาธรรม ศึกษาธรรมแล้วมีอุปสรรคไม่เจออาจารย์ที่ได้ชี้แนะใกล้ตัว ขอพรจากหลิงเป่าเทียนจุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ หากว่าเมื่อไหร่ที่เรามีข้อสงสัย หรือว่าเมื่อไหร่ที่เรามีทุกข์ใจ หากภาวนาพระนามของท่าน สร้างชิงหลิงเป่าเทียนจุน หรือสวดเป่าเก้าก็จะได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัย มหาเทพหลิงเป่าเทียนจุนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเทพที่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าการที่เราเนี่ยครับมีความวิริยะมุมานะในการภาคเพียรในการเรียนรู้นี่ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นท่าน ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราเนี่ยมีการศึกษาประวัตินะครับ เราไหว้เจ้า เราก็ต้องหมั่นเรียนรู้ปณิธาน ปฏิปทาก็คือการปฏิบัติตนของท่านนะครับ ว่าเราจะทำตนอย่างไรให้สามารถประสบความสำเร็จและเข้าสู่ทางธรรม หากท่านใดมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมศาสนาเต๋า หรือเทพนิยายของศาสนาเต๋า หรือว่าการปฏิบัติบำเพ็ญต่างๆนะครับ ในหลักของศาสนาเต๋านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากจะฟังประวัติของเทพเจ้าองค์ใด ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้นะ ในแต่ละปีนะครับ เราก็จะมีการประกาศวันเทวสมภพ หรือว่าวันสำคัญของเทพเจ้าอยู่ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของมูลนิธิเต๋าธรรมสยามด้วยครับ ฟูเซิงงูเลี้ยงแทนจุนครับ
คัดครับ